สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญสุดโหดเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของแพ็กตันและจอร์จสองนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันกับโอลินัก backpacker ชาวไอร์แลนด์ที่ได้มุ่งหน้าตระเวนเที่ยวแถวยุโรป ในตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาถึงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วทำการฉลองการเข้าเมืองด้วยการพีกัญชา หลังจากนั้นพวกเขาก็แวะไปเที่ยวเล่นที่ไนท์คลับแพ็กตันกับจอร์จนั้นพยายามจะเข้าไปตีสนิทกับหญิง โดยการพยายามจะเคลมพวกเธอด้วยการเลี้ยงเหล้า แต่เมื่อสาวๆเห็นกระเป๋าคาดเอวสไตล์อเมริกันของจอร์จพวกเธอกลับชี้ใส่เขาแล้วเดินหนีไป แพ็กตันได้เข้ามาต่อว่าจอร์จว่าโคตรเห่ยซึ่งจอร์จก็พยายามอธิบายว่าในนี้เก็บแต่เอกสารสำคัญ เขาปล่อยให้มันถูกขโมยหายไปไม่ได้ โอลิเป็นเพียงคนเดียวในกลุ่มสามหนุ่มที่ได้แอมสาว เขาได้ทำการถ่ายรูปเธอเพื่ออวดเพื่อนๆ เมื่อได้เห็นสาวสองคนจ้องมองมาทางพวกเขา จอร์จจึงได้จัดการฝากกระเป๋าคาดเอวเอาไว้กับแพ็กตัน เขาเดินดุ่มๆเข้าไปชนแก้วกับพวกสาวๆ ก่อนที่จะซุ่มซ่ามทำเหล้าหกใส่เธอ แฟนหนุ่มของหญิงสาวที่ได้เห็นแบบนั้นจึงเข้ามาหาเรื่องเขา แพ็กตันที่มองเห็นเพื่อนกำลังจะถูกยำตีนไก่ เขาจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือจอร์จก่อนที่จะถูกจับโยนออกมาทั้งคู่ โอลิที่ตามมาที่หลังจึงได้เห็นใจพวกเขา และพาทั้งสองคนตระเวนเที่ยวแถวย่านโคมแดง ทั้งคู่ได้บอกโอลิว่าเมืองนี้ไม่เห็นเจ๋งเลย พวกสาวๆภายในเมืองไม่มีใครชอบพวกเรา โอลิจึงได้บอกว่าอย่างน้อยพวกเธอก็ชอบเงิน จอร์จที่เดินสำรวจเพื่อหาคนที่ใช่ในย่านโคมแดง เขาได้เห็นลูกค้าคนหนึ่งที่ถูกหญิงสาวทำร้าย จึงได้พยายามบุกเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเขา ก่อนที่จอร์จจะพบความจริงว่าพวกเขากำลังเล่นเซ็กวิตฐานกัน หลังจากนั้นจอร์จก็ถูกไล่ตะเพิดออกมาจากห้อง ทางด้านของแพ็กตันกับโอลิได้ตีหม้อจนเปรมปรี ก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นจอร์จที่ยืนเซ่อๆซ่าๆพวกเขาจึงได้ถามจอร์จว่าทำไมถึงยังเลือกไม่ได้ จอร์จก็เลยบอกว่าเขากำลังรวบรวมความกล้าอยู่ แพ็กตันจึงได้บอกจอร์จว่างั้นเราไปใช้บริการห้องของเรา บอกได้คำเดียวเลยว่าเด็ดสระตี จอร์จจึงได้ตอบตกลงที่จะเข้าไปในห้องนั้น หญิงสาวภายในห้องได้ทักทายจอร์จและบอกให้เขาไปล้างเนื้อล้างตัวซะ แต่ทว่าจอร์จก็เกิดปอดแหกแล้วเดินหนีออกมา หลังจากนั้นทั้งสามคนก็กลับมาที่โฮสเทล แต่ทว่าพวกเขาก็เปิดประตูเข้าห้องไม่ได้ เนื่องจากนี่เลยเวลาเคอร์ฟิวแล้ว แพ็กตันที่สามารถพูดภาษาดัตช์ได้นิดหน่อย ได้พยายามจะเข้าไปเจรจาต่อรองกับเจ้าของสถานที่ ก่อนที่พวกเขาทั้งสามคนจะถูกปาด้วยขวดแก้ว ข้อหาที่มารบกวนเวลาหลับเวลานอน อเล็กหนุ่มที่พักอยู่แถวนั้นจึงได้ชักชวนพวกเขา ให้มานอนค้างที่อพาร์ตเมนต์ของอเล็กเป็นการชั่วคราว หลังจากนั้นพวกหนุ่มๆจึงได้แนะนำตัวกันสองอเมริกันได้เล่าว่าพวกเขาเริ่มเที่ยวยุโรป โดยไล่มาตั้งแต่กรุงปารีสและได้เจอโอลิที่นั่น หลังจากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้ามาที่เนเธอร์แลนด์ และมีแผนการที่จะเดินทางไปที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน โอลิมีพรรคพวกอยู่ที่นั่น และได้เตรียมต้อนรับพวกเราเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พวกอเมริกันมีความฝันว่าจะฟันสาวให้ได้ทั่วยุโรป อเล็กจึงได้แนะนำว่าถ้าอยากเจอสาวๆสวยๆ พวกคุณจะต้องมุ่งหน้าไปทางยุโรปตะวันออก หลังจากนั้นอเล็กจึงได้โชว์ภาพเปลือยของผู้สาวๆให้พวกเขาดู เขาบอกว่าเขาถ่ายภาพพวกนี้มาจากบาทิสลาวาเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศสโลวาเกีย พวกสาวๆที่นั่นเซ็กซี่และใจถึง ไม่หนำซ้ำยังคลั่งไคล้สำเนียงชาวต่างชาติ บาร์เซโลนาคือที่ที่คนอเมริกันนิยมไป สาวๆที่นั่นเบื่อพวกคุณแล้ว ซึ่งแตกต่างจากบาทิสลาวาที่นานๆทีถึงจะมีชาวอเมริกันผ่านไปสักคน เชื่อสิว่าที่นั่นสาวๆจะปฏิบัติต่อคุณไม่ต่างไปจากพระเจ้า เดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่โฮสเทลลับให้กับพวกคุณ รับประกันได้เลยว่าถึงพริกถึงขิงแน่นอน ในเช้าวันต่อมาทั้งสามเกลอจะได้เปลี่ยนแผนการ แล้วนั่งรถไฟมุ่งหน้าไปยังบาทิสลาวาทันที มีนักธุรกิจชาวดัตช์ได้เข้ามานั่งตู้เดียวกับพวกเขา เขากำลังติดสายอยู่กับใครสักคน ก่อนที่จะบอกกับจอร์จว่าลูกสาวของเขาโทรมา หลังจากนั้นชายชาวดัตช์เข้าลูกสาวให้จอร์จดู ซึ่งจอร์จเองก็บอกว่าเขาเองก็มีลูกสาวเหมือนกัน เป็นลูกสาวที่เกิดกับภรรยาเก่าเมื่อหลายปีที่แล้ว ทั้งสามหนุ่มได้ถามชายชาวดัตช์ว่า ได้ข่าวว่าบาทิสลาวามีแต่สาวแจ่มๆ ชายชาวดัตช์ก็เลยบอกว่าอย่าให้พูดดีกว่า ผมกลัวว่าพวกคุณจะได้อยู่ที่นั่นและไม่ได้กลับบ้านเกิดอีกเลย หลังจากนั้นชายชาวดัตช์ก็ได้เอากล่องสลัดขึ้นมากิน โดยที่โปะท็อปปิ้งด้านบนด้วยเนื้อ เขาได้ชักชวนพวกหนุ่มๆให้กินข้าวพร้อมกัน แพ็กตันจึงได้บอกว่าเขาเป็นมังสวิรัติชายชาวดัตช์ก็เลยบอกว่าการกินเนื้อ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เขาได้เอามือลูบไล้ไปที่ต้นขาของจอร์จ จอร์จที่รู้สึกไม่ดีจึงได้บอกว่าอย่ามาแตะต้องตัวกูนะ ชายชาวดัตช์ที่เป็นนักธุรกิจจึงได้ขอโทษเขา ก่อนที่จะเดินหนีทั้งสามหนุ่มไปที่ตู้อื่น เพื่อนๆจะได้พากันหัวเราะใส่จอร์จและบอกว่าจอร์จเกือบทำให้เขาเสร็จแล้วไหมล่ะ หลังจากที่ลงรถไฟแล้ว พวกเขาก็ได้นั่งรถแท็กซี่ เพื่อมุ่งหน้าไปยังโฮสเทลที่อเล็กแนะนำ โดยที่สถานที่นั้นดูใหญ่โตโอ่อ่าราวกับว่าหลุดมาจากเทพนิยาย พวกเขาได้เข้าไปเช็คอินและรับกุญแจมาจากวาล่า พนักงานต้อนรับสาวของที่นั่น พวกเขาได้เข้าพักห้องเดียวกันกับสองสาวสวย ที่มีชื่อว่านาตาเลียกับสเวตลาน่า พวกเธอได้ชักชวนหนุ่มๆให้ไปสปาด้วยกัน หลังจากที่ทำความคุ้นเคยกันอยู่สักพัก พวกสาวๆจึงได้ชักชวนพวกเขาให้ไปงานปาร์ตี้ที่ผับ ซึ่งพวกเธอได้จัดเตรียมพวกสาวๆเอาไว้ให้แล้ว วาล่าพนักงานสาวที่เพิ่งจะเลิกงานมา ได้เข้ามาเที่ยวที่ผับแล้วเข้าไปเต้นรำกับโอลิ แพ็กตันได้จับคู่กับสเวตลาน่า ส่วนจอร์จที่รู้สึกไม่สบายใจจึงได้ขอตัวไปสูดอากาศที่ด้านนอก เขาป่วยเป็นโรคหอบหืดและจำเป็นต้องพ่นยา เด็กที่อยู่แถวนั้นได้เข้ามาทักทายจอร์จและบังคับขอบุหรี่จากเขา แต่ทว่าจอร์จก็ไม่ยอมให้และบอกว่าเขาเด็กเกินไป สักพักเด็กที่ซ่อนตัวอยู่ก็ได้พากันเดินออกมา พวกนั้นพยายามจะไถ่ตังจากจอร์จที่เป็นนักท่องเที่ยว นักธุรกิจชาวดัตช์ที่ได้เห็นเหตุการณ์ จึงได้ทำการช่วยเหลือจอร์จโดยการหว่านเศษเงินให้กับเด็กพวกนั้น หลังจากที่พวกเด็กๆจากไปแล้ว ชายชาวดัตช์ก็ได้บอกว่า พวกนั้นเป็นพวกรีดไถ และเตือนให้จอร์จรู้จักระมัดระวังตัวมากกว่านี้ จอร์จจึงได้ขอบคุณนักธุรกิจและเสนอจะเลี้ยงเหล้าเขา นักธุรกิจจึงได้บอกจอร์จว่าชีวิตคนเรามันสั้น เขาอยากให้จอร์จไปสนุกกับเพื่อนๆให้เต็มที่ จอร์จจึงได้ขอโทษเขาเรื่องที่พูดไม่ดีด้วยตอนที่อยู่รถไฟ นักธุรกิจจึงได้บอกจอร์จว่าไม่เป็นไร คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดหรือทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น และผมเองก็คิดแบบนั้นเช่นกัน นาตาเลียได้ตามหาตัวจอร์จจนเจอ และพาตัวเขาไปมีอะไรกันที่ห้อง โอลินั้นพยายามจะตามมาแกล้งจอร์จแต่เขาก็ถูกวาล่าชักชวนไปป่องปั๊มที่ห้องสปา ทางด้านของแพ็กตันนั้นก็กำลังมีอะไรกันกับสเวตลาน่าอย่างเร่าร้อน ในตอนนี้ทั้งสามคนได้ขึ้นสวรรค์สมใจแล้ว รุ่งเช้าวันต่อมาจอร์จได้บอกกับแพ็กสตันว่า พวกเราควรจะส่งข้อความไปกราบขอบพระคุณอเล็ก ที่ทำให้พวกเราได้ขึ้นสวรรค์จริงๆสักที พวกเขาได้ยินเสียงสาวๆกำลังอาบน้ำก่อนที่พวกเขาจะพบว่าโอลิไม่ได้กลับมาตั้งแต่เมื่อคืน พวกเขาได้เข้าไปถามพนักงานชายที่มาเข้ากะแทนวาล่า พนักงานจึงได้บอกว่าโอลิเช็คเอาท์ไปเมื่อเช้านี้ แพ็กตันจึงได้จัดการโทรไปหาโอลิแต่ก็ไม่ติด ส่วนจอร์จก็เขียนโน้ตทิ้งเอาไว้เผื่อเพื่อนจะกลับมา พวกเขาได้ส่งตัวนาตาเลียกับสเวตลาน่าขึ้นรถแท็กซี่ ก่อนที่คานะนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่น จะวิ่งเข้ามาทักทายพวกเขาและบอกว่า เพื่อนของเธอที่มีชื่อว่ายูกิได้หายตัวไป เธอได้ยื่นรูปถ่ายของโอลิและยูกิให้พวกเขาดู พร้อมกับข้อความที่เขียนอยู่บนรูปว่าไซโยนาระ แพ็กตันได้บอกว่านี่มันแปลกๆแล้วทำไมเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่า โอลิจะมีคนรู้จักที่นี่ด้วย แพ็กตันได้บอกให้ยูกิส่งรูปมาที่เครื่องของเขา หลังจากนั้นเขากับจอร์จก็ออกตามหาตัวโอลิ พวกเขาได้เผชิญหน้ากับแก๊งเด็กรีดไถ จอร์จจึงได้บอกแพ็กตันว่าส่งเงินให้พวกมันไป แพ็กตันจึงได้จัดการทำตามนั้น ก่อนที่พวกเด็กๆจะแหวกทางให้กับพวกเขา พวกเขาได้เห็นคนคล้ายโอลิเดินผ่านไป พวกเขาจึงได้เดินตามและร้องทัก ทั้งหมดได้มุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดแสดง บรรดาเครื่องมือทรมานต่างๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะพบความจริงว่านั่นไม่ใช่โอลิ แพ็กตันได้ถามชายคนนั้นว่าไปเอาเสื้อมาจากไหน แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมตอบอะไรบอกเพียงแค่ว่าเสื้อนี่เป็นของเขาเขาเป็นคนซื้อมา หลังจากที่พวกเขาออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้ว พวกเขาก็ได้รับข้อความจากโอลิที่ส่งมาบอกว่า เขากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วไม่ต้องเป็นห่วง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วโอลิได้ถูกใครบางคนตัดหัวออกไป และตายในสภาพที่น่าเวทนา ส่วนเพื่อนของสาวชาวญี่ปุ่นก็กำลังจะถูกฆ่าไปรายต่อไป พวกเขาได้ย้อนกลับมารวมตัวกันที่โฮสเทล จอร์จได้พยายามติดต่อไปหาโอลิอีกรอบ แต่ทว่าครั้งนี้เหมือนว่าแบตโทรศัพท์ของโอลิจะหมด พวกเขาได้ถามคานะว่าจะเดินทางกลับตอนไหน คานะก็เลยบอกว่าเธอจองตั๋ววันพรุ่งนี้ พวกหนุ่มๆที่ได้อาสาจะเดินทางไปกับเธอด้วย เพราะเห็นว่าคานะนั้นเดินทางคนเดียว ไม่นานหลังจากนั้นนาตาเลียกับสเวตลาน่าก็ได้มาชักชวนหนุ่มๆให้ไปเที่ยวด้วยกัน จอร์จได้ปฏิเสธพวกเธอไปอย่างทันควัน โดยการบอกกับพวกสาวๆว่าเพื่อนของเราหายตัวไป แพ็กตันจึงได้บอกพวกสาวๆว่าให้ออกไปรอก่อน แพ็กตันได้บอกกับจอร์จว่าอย่าคิดมากเลย พวกเราจะอยู่สนุกที่นี่เป็นคืนสุดท้าย และออกเดินทางไปบาร์เซโลนาในวันพรุ่งนี้ แพ็กตันได้ชวนคานะไปเที่ยวด้วยกันเป็นคืนสุดท้าย แต่ทว่าเธอก็ส่ายหัวปฏิเสธ จอร์จที่ไม่มีทางเลือกจะได้เขียนโน้ตฝากเอาไว้ ถ้าเผื่อว่าโอลิย้อนกลับมาจะได้รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ผับ ที่ภายในบาร์จอร์จที่นั่งดื่มอยู่ เขารู้สึกไม่ค่อยดีจะได้ขอตัวกลับโฮสเทล ส่วนแพ็กตันก็ถูกสาวๆรั้งเอาไว้ไม่ให้กลับไปด้วย ที่ภายในโฮสเทลวาล่าที่ได้เห็นจอร์จอาการไม่ค่อยดี เธอจึงได้เข้าไปจัดการช่วยพยุงเขา จอร์จจะได้ถามวาล่าว่าโอลิอยู่ที่ไหน แต่ทว่าวาล่าก็ไม่ยอมตอบอะไรและบอกให้จอร์จไปพัก ตอนนี้ที่ภายในบาร์เหมือนกับว่าแพ็กตันได้ถูกพวกสาวๆลอยแพ เขาจึงได้ชิ่งหนีพวกเธอไปเข้าห้องน้ำ แต่ทว่าแพ็กตันกลับไปผิดทาง เขาเข้าไปโผล่ในห้องเก็บของและถูกใครบางคนเล่นงานจนสลบไป จอร์จนั้นได้สติกลับคืนมาในห้องเชือด ก่อนที่เพชฌฆาตจะเดินเข้ามาในห้อง มันจัดการดึงถุงคลุมหัวของจอร์จออก จอร์จจึงได้ตะโกนด่ามันว่ามึงเป็นใครกันวะ แล้วที่นี่คือที่ไหน จอร์จนั้นพบว่าตัวเองถูกจับมัดติดอยู่กับเก้าอี้ ก่อนที่เพชฌฆาตจะเอาสว่านเข้ามา แล้วจัดการใช้มันเจาะต้นขาของจอร์จ จอร์จแหกปากร้องอย่างสุดเสียงแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขา หลังจากนั้นเพชฌฆาตก็จัดการถอดหน้ากากออก เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา ว่าเขาก็คือนักธุรกิจชาวดัตช์จอร์จจึงได้ถามว่าคุณทำแบบนี้ทำไม นักธุรกิจชาวดัตช์ก็บอกว่า ผมมีความฝันที่อยากจะเป็นหมอ แต่ทว่าคนพวกนั้นกลับไม่ยอมให้ผมเป็น เขายกมือที่สั่นเทาให้จอร์จดูแล้วบอกว่าเขาผ่าตัดไม่ได้อีกแล้ว จอร์จที่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอ้วกแตกออกมา ชายชาวดัตช์ได้เล่าต่อไปว่าหลังจากที่เขาถูกไล่ออก เขาก็หันไปเอาดีทางด้านการทำธุรกิจ แต่สำหรับตัวเขาแล้วชีวิตของเขาคือการเป็นหมอ การที่ได้อยู่หน้าเขียงนาทีเป็นนาทีตาย นั่นแหละคือความฝันและจุดสุดยอดของเขา จอร์จนั้นพยายามบอกชายชาวดัตช์ว่า ปล่อยตัวเขาไปเถอะพวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไง ชายชาวดัตช์จึงได้จัดการปลดล็อกให้กับจอร์จแต่ทว่าจอร์จนั้นก็เดินไปไหนไม่ได้เพราะถูกตัดเส้นเอ็น เขาพยายามคลานหนีกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด จอร์จได้บอกกับนักธุรกิจว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่ ชายชาวดัตช์จึงได้บอกว่าไม่มีใครมาที่นี่เพราะต้องการเงิน พวกเขาต่างหากที่จ่ายเงินเพื่อมาทำอย่างอื่น จอร์จจึงได้ถามว่าแล้วคุณต้องการอะไร ชายชาวดัตช์จึงได้จัดการเชือดคอของจอร์จรุ่งเช้าวันต่อมาแพ็กตันได้สติกลับคืนมา และถูกไล่ตะเพิดออกมาจากผับ เขาเดินย้อนกลับไปที่โฮสเทล แล้วพบว่าจอร์จได้เช็คเอาท์ออกไปแล้ว แพ็กตันจึงได้จัดการคืนกุญแจและถามหาสาวชาวญี่ปุ่น พนักงานต้อนรับจึงได้บอกเขาว่า เธอเองก็เช็คเอาท์ออกไปแล้วเหมือนกัน แพ็กตันได้ย้อนกลับไปเก็บข้าวของที่ห้องพัก เขาได้เผชิญหน้ากับสาวสวยคู่ใหม่ ที่ดันพูดจา dialogue เดียวกันกับนาตาเลียและสเวตลาน่ามิหนำซ้ำยังชักชวนแพ็กตันไปสปาอีกด้วย แพ็กตันที่รู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล เขาจึงได้จัดการต่อสายไปหาจอร์จแต่ทว่าจอร์จนั้นก็ไม่ยอมรับสาย แพ็กตันได้เหลือบไปเห็นสเวตลาน่าที่กำลังขึ้นรถ เขาจึงได้พยายามวิ่งตามเธอไปแต่ก็ไม่ทัน หลังจากนั้นแพ็กตันจึงได้เดินเข้าไปในหมู่บ้าน เขามองดูรูปมือถือที่คานะส่งมาให้ และได้เห็นโอลิยืนถ่ายรูปอยู่หน้าโรงงานเก่า แพ็กตันได้ถูกแก๊งเด็กแสบเข้ามาก่อกวน ก่อนที่พวกนั้นจะขโมยมือถือไป แพ็กตันจึงได้พยายามตามไปเอาเรื่องกับเด็กพวกนั้น ก่อนที่เขาจะคิดได้และปล่อยเด็กไป หลังจากนั้นแพ็กตันก็ได้ไปแจ้งตำรวจทันที แพ็กตันได้เล่าให้ตำรวจฟังว่าเพื่อนๆของเขาหายตัวไป ในส่วนของโอลิเขาพอจะเข้าใจได้ แต่สำหรับจอร์จที่เป็นคนรอบคอบ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย แพ็กตันนั้นเชื่อว่าการหายตัวไปของเพื่อนของเขามีเงื่อนงำ ตำรวจจึงได้จัดการขอรูปของจอร์จและบอกให้แพ็กตันไปนอนพักให้สบายใจ ถ้าพวกเราเจอตัวจอร์จเมื่อไหร่จะติดต่อกลับทันที หลังจากนั้นแพ็กตันก็แวะไปที่บาร์และได้พบกับนาตาเลียกับสเวตลาน่าอยู่ในนั้น เขาเดินเข้าไปถามสาวๆว่าเพื่อนของผมหายไปไหน พวกเธอก็เลยบอกว่าจอร์จไปกับโอลิแล้ว แต่ทว่าแพ็กตันก็ไม่เชื่อและถามย้ำว่า บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าเพื่อนของผมอยู่ที่ไหน พวกนั้นจะได้พากันเฉยๆถ้าเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แพ็กตันจะได้บอกกับพวกเธอว่าผมไม่ยอมเลิกลาแน่ นาตาเลียจึงได้ไหว้วานให้หนุ่มท้องถิ่นอีกคน พาตัวแพ็กตันไปที่โรงงานเก่า แพ็กตันได้เดินลงมาจากรถและถามชายชาวเอเชียว่า ข้างในนั้นมีอะไรกันแน่ ชายชาวเอเชียก็เลยบอกเขาว่า สวรรค์ที่จะทำให้คุณหมดตูด แพ็กตันจึงเดินเข้าไปถามคนเฝ้าตึกว่าค่าเข้าที่นี่เท่าไหร่ คนเฝ้าตึกก็เลยบอกว่าที่นี่เราให้เข้าฟรี ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นจะอยู่ข้างใน แพ็กตันจึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปด้วยความประหม่า โดยมีเสียงหัวเราะของนาตาเลียที่ตะโกนบอกเขาว่าอย่าเกรงนะ เมื่อเดินเข้าไปได้ไม่นาน แพ็กตันก็ได้มองเห็นชายชาวดัตช์กำลังเย็บประกบร่างศพของจอร์จแบบหมอโรคจิต แพ็กตันจึงได้หันไปด่านาตาเลียว่า อีเวนมึงทำอะไรเพื่อนของกู นาตาเลียก็เลยหัวเราะสะใจแล้วบอกว่า กูก็ขายพวกมึงยังไงล่ะ มึงรู้ไหมว่ามึงกับเพื่อนมีราคาเท่าไหร่ พวกกูไม่ใช่อีตัวเว้ยพวกมึงตั้งหาก พนักงานสองคนได้เข้ามาล็อกตัวแพ็กตัน แล้วพาตัวเขาไปเข้าห้องเชือด ระหว่างทางที่แพ็กตันถูกล็อกตัวลากไป เขาได้เห็นห้องต่างๆที่เต็มไปด้วยการทรมาน แพ็กตันได้ถูกลากตัวไปมัดเอาไว้กับเก้าอี้ โดยมีชายปริศนาคนหนึ่งได้ซื้อเข้ามาในราคาที่สูงลิ่ว มันได้ใช้กรรไกรพยายามจะขู่แพ็กตัน แพ็กตันจึงได้สบถด่ามันเป็นภาษาเยอรมัน เพชฌฆาตที่ได้ยินแบบนั้นจึงเข้าไปต่อว่าพนักงาน ว่าเขาต้องการเหยื่อที่เป็นอเมริกัน แต่ถ้าว่าไอ้หมอนั่นกลับพูดภาษาเยอรมันได้ พนักงานจึงได้จัดการเอาลูกบอลมาอุดปากของแพ็กตัน เพชฌฆาตที่เข้ามาตั้งใจจะยิงแพ็กตันให้ตาย ก่อนที่มันจะเปลี่ยนใจไปใช้เลื่อยไฟฟ้าแทน มันต้องการจะฟังเสียงร้องระงมของแพ็กตัน จึงได้จัดการปลดลูกบอลออก แล้วใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดนิ้วของแพ็กตันไปทีละนิ้ว เมื่อนิ้วของแพ็กตันบางส่วนได้ขาดไปแล้วทำให้มือของเขาเลื่อนออกมาจากที่ล็อก และหลุดออกมาจากพันธนาการได้สำเร็จ เพชฌฆาตที่เห็นแบบนั้นจึงพุ่งเข้ามาจัดการกับแพ็กตัน แต่ถ้าว่าเขาก็ดันลื่นล้ม แล้วทำเลื่อยไฟฟ้าหั่นขาของตัวเอง เพชฌฆาตพยายามจะคว้าเลื่อยไฟฟ้ามาสู้กับแพ็กตัน แต่ทว่าแพ็กตันก็ได้คว้าปืนระเบิดสมองของเขา แพ็กตันได้ตะโกนเรียกพนักงานเป็นภาษาเยอรมัน ทันทีที่พนักงานเข้ามาเขาจึงได้จัดการยิงเข้าใส่มัน หลังจากนั้นแพ็กตันก็จัดการปลดล็อกตัวเอง แล้วเก็บนิ้วที่ขาดติดตัวไปด้วยเพื่อที่จะหลบหนี เขาได้จัดการใส่ชุดเพชฌฆาตเพื่อทำให้ตัวเองดูกลมกลืนไปกับลูกค้า หลังจากนั้นแพ็กตันก็หนีเข้าไปซ่อนตัวในกองศพ ก่อนที่พวกพนักงานจะพากันเข็นศพไปทำลาย พวกมันได้จัดการหั่นศพเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อนำไปโยนเข้าใส่เตาเผาไฟแรงสูง แพ็กตันที่ได้แอบย่องเข้าไปจัดการตีหัวมัน แล้วกดลิฟต์หนีขึ้นไปที่ชั้นบนสุดแทน ข้างบนนั้นเป็นห้องที่ลูกค้าใช้ล้างเนื้อล้างตัว แพ็กตันได้พยายามส่องดูลาดเลาของเหตุการณ์ ก่อนที่เขาจะได้พบความจริงว่าแม้แต่ตำรวจก็มีส่วนเกี่ยวข้องและรับส่วยจากคนพวกนี้ด้วย คนพวกนี้คือองค์กรในการจับตัวนักท่องเที่ยวมาเชือด แพ็กตันจึงได้จัดการปลอมตัวเป็นนักธุรกิจ และได้สวมรอยเป็นเพชฌฆาตที่มีชื่อว่าอีลิทแพ็กตันได้เดินเข้าไปคุยกับลูกค้ารายหนึ่งที่ยอมเสียเงินตั้ง 50,000 เหรียญในการฆ่าคน เขาได้บอกกับแพ็กตันว่าในตอนนี้เขากลายเป็นคนของสมาคมอีลิทไปแล้วทำให้แพ็กตันเข้าใจแล้วว่าอีลิทไม่ใช่ชื่อคน แต่มันคือชื่อขององค์กรแห่งนี้ที่รวมตัวคนบ้า ชายคนนั้นได้ขอคำแนะนำจากแพ็กตันว่า คุณคิดว่าฆ่าคนแบบไหนดีที่สุด แพ็กตันก็เลยบอกว่าจบโดยเร็วและไม่ทรมาน แต่ถ้าว่าลูกค้ากลับวางปืนลง แล้วหยิบเอาแต่เครื่องมือทรมานไปแทน แพ็กตันที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้จัดการคว้าปืนมาเก็บเอาไว้ แพ็กตันได้ตัดสินใจที่จะหนีกลับบ้าน และตั้งใจว่าจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเป็นครั้งที่สอง แต่ทว่าเขากลับได้ยินเสียงร้องของคานะ แพ็กตันจึงได้ตัดสินใจย้อนกลับมาช่วยคานะ ซึ่งในตอนนี้เธอได้ถูกเพชฌฆาตเผาจนหน้าเละ แพ็กตันได้จัดการฆ่าเพชฌฆาตจนตาย แล้วจัดการปฐมพยาบาลคานะ โดยการตัดลูกตาที่ห้อยต่องแต่งของเธอออก หลังจากนั้นแพ็กตันก็พาตัวคานะไปขึ้นรถ พวกพนักงานที่ไหวตัวทันจึงไล่ตามพวกเขามา แพ็กตันจึงได้จัดการขับรถฝ่าด่าน แล้วพาตัวคานะไปส่งที่สถานีรถไฟ แต่ในระหว่างทางเขาก็เหลือบไปเห็นสเวตลาน่ากับนาตาเลียกำลังถกเถียงกันอยู่กับผู้ชายที่มีชื่อว่าอเล็ก หลังจากที่พวกมันทั้ง3คนแบ่งเงินไม่ลงตัว แพ็กตันที่เห็นแบบนั้นจึงได้จัดการขับรถพุ่งเข้าชนพวกมันทั้ง3คน ก่อนที่เขาจะถอยรถไปเหยียบพวกมันซ้ำจนตายคาที่ ในตอนนี้แพ็กตันได้ปะทะเข้ากับแก๊งเด็กอีกรอบ เขาจึงได้จัดการจ้างวานชาวแก๊ง ให้จัดการกับคนที่ตามเขามา เมื่อผู้พนักงานไล่ตามแพ็กตันมา พวกมันก็ถูกแก๊งเด็กรุมปาหินใส่ และถูกรุมกระทืบจนตายคาที่ แต่ทว่าในตอนนี้แพ็กตันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะรถของพวกเขาติดด่านตำรวจ แพ็กตันจึงได้ตัดสินใจพาตัวคานะ เดินไปที่ชานชาลาเพื่อขึ้นรถไฟ คานะได้มองเห็นสภาพของตัวเองในกระจกถึงกับรับไม่ได้ เธอจึงได้ตัดสินใจกระโดดลงไปให้รถไฟทับ แพ็กตันจึงอาศัยจังหวะในช่วงที่ชุลมุนกัน กระโดดขึ้นรถไฟที่มุ่งหน้าไปที่เวียนนา เขาได้ยินเสียงนักธุรกิจชาวดัตช์ที่กำลังจ้อเรื่องอาหาร แพ็กตันจึงได้ตัดสินใจสะกดรอยตามเขาไป นักธุรกิจชาวดัตช์ได้นัดเจอกับลูกสาวที่เวียนนา หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันแยกย้ายกันเข้าห้องน้ำ แพ็กตันได้จัดการวางมีดผ่าตัดทิ้งเอาไว้ทำให้นักธุรกิจรู้ดีว่าเขาถูกสะกดรอยตามมา เขาจึงรีบวิ่งไปหาลูกสาวที่ห้องน้ำหญิง แต่เมื่อเขาพังประตูเข้าไป เขาก็ได้พบแต่ตุ๊กตาของลูกสาว ส่วนตัวลูกสาวของเขานั้นที่ถูกแพ็กสตันลักพาตัวขึ้นรถไฟไปแล้ว ก็เป็นอันจบภาพยนตร์ด้วยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าคลิปนี้สุ่มเสี่ยงที่จะติดเหลืองติดแดง เพราะว่าฉากความโหดร้ายภายในเรื่องมิหนำซ้ำผู้กำกับอย่างอีไลรอธยังบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างเรื่องนี้ มาจากเหตุการณ์จริงและข่าวจริง ที่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยอีกด้วย ใช่ครับสิ่งที่อีไลรอธพูดถึง ก็คือประเทศไทยแลนด์ของเรานี่แหละ เรียกได้ว่าสมัยที่หนังออกมาในช่วงนั้นทำให้แอดมินอ้วนน้อยถึงกับขวัญผวาเลยทีเดียว เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์ในหนังโหดที่เราดูจะเกิดขึ้นจริง แถมยังเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกด้วย แต่ในภายหลังนะครับอีไลรอธก็ออกมายอมรับว่าเขาได้ใส่สีตีไข่เกี่ยวกับเรื่องราวมากเกินไป แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเหตุการณ์นี้มาจากประเทศไทยจริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Hostel นั้นจะมีทั้งหมด 3 ภาค ซึ่งถ้าหากมีเสียงตอบรับดีและเพื่อนๆอยากดูต่อ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังต่อจนจบครบทุกภาคเลยครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Hostel